สารประกอบไอออนิกนะคะเป็นการรวมตัวกันระหว่างไอออนบวกและไอออนลบ หลักการเรียกชื่อง่าย ๆ คือเราจะเรียกชื่อธาตุที่เป็นไอออนบวกนะด้วยชื่อเดิมปกติของเขาเลย แล้วเราก็เรียกชื่อที่เป็นธาตุไอออนลบเปลี่ยนท้ายเสียงนะคะ จากธาตุปกติเปลี่ยนท้ายเสียงเป็น I เช่น NaCl Na คือโซเดียม เรียกโซเดียมปกติ Cl คือคลอรีนแต่อยู่ตัวท้ายเปลี่ยนจากคลอรีนเป็นคลอไรด์ตัวนี้รวมกันเป็นโซเดียมคลอไรด์อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ค่ะ Mg แมกนีเซียมเรียกแมกนีเซียมปกติ O ออกซิเจน เราไม่เรียกเขาว่าออกซิเจนนะ เราเรียกเขาว่าออกซิไจหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ แต่เราจะเรียกเขาว่าออกไซด์ดังนั้นตัวนี้จึงเรียกว่าแมกนีเซียมออกไซด์ถ้าสารเป็นอนุมูลกลุ่มล่ะ เช่นไอออนที่เป็นประจุลบแล้วเป็นอนุมูลกลุ่ม เราจะเรียกชื่อตามอนุมูลกลุ่มตัวนั้นไปเลย เช่นตัวนี้ค่ะ Ca คือแคลเซียม เรียกแคลเซียมปกติอยู่ตัวหน้า SO4 คือซัลเฟต เรียกซัลเฟตไปเลย ตัวนี้จึงเรียกชื่อว่าแคลเซียมซัลเฟต หรือถ้าอนุมูลกลุ่มอยู่ตัวหน้าบ้าง เช่นตัวนี้ค่ะ เราก็เรียกชื่ออนุมูลกลุ่มปกติไปเลย คือแอมโมเนียม คลอรีนอยู่ตัวท้าย เราเรียกเขาว่าคลอไรด์กลายเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์เพิ่มความยากขึ้นมา 1 ระดับในกรณีที่เป็นธาตุที่มีเลขออกซิเดชันหลายค่า พวกธาตุ transition ต่างๆ เช่นตัวนี้ค่ะ ในกรณีนี้ไอออนหรือเหล็กมีเลขออกซิเดชันหลายค่า ในการเรียกชื่อเราต้องระบุเลขออกซิเดชันของธาตุนั้นด้วย หลักการเรียกก็คือเราจะระบุเลขออกซิเดชันหลังจากการเรียกชื่อธาตุตัวแรกไปแล้ว ตัวนี้ก็จะได้เป็นไอออน2คลอไรด์พบกับคลิปดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย by ChemEasy เคมีว่าสั้น